มาที่ 16 ครับ เรื่องของข้อมูลเชิงสถิติการให้บริการของหน่วยงานนะครับ ตัวนี้ต้องมีความครอบคลุม 6 เดือน 6 เดือนแรกเรื่องระยะเวลานี่มีอธิบายหน่อยได้ไหมฮะ
ครับในเรื่องของข้อมูลเชิงสถิติการให้บริการนะครับ เน้นย้ำว่าต้องเป็นข้อมูลเชิงสถิติในการบริการในภาพรวมของหน่วยงานนะครับชื่อหัวข้อต้องชัดเจนนะครับ
อืม
ส่วนเนื้อความข้างในเนี่ยจะหยิบงานบริการที่มีความสำคัญหรือส่วนงานใดที่มีความสำคัญมาก็ได้นะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยนะครับเรากำหนดไว้6เดือนแรกของปีพ.ศ. 2566 นั่นแปลว่าถ้าท่านใช้ปีงบประมาณนะครับท่านก็ต้องมีข้อมูลตั้งแต่เดือนตุลา
ครับ
นะครับจนถึงเดือนมีนาคม 2566 จะทำแยกเป็นรายเดือนก็ได้ทำเป็นรายไตรมาสก็ได้ครับหรือทำรอบเดียว6เดือนก็ได้แต่สำหรับหน่วยงานที่ใช้ปีปฏิทินหรือปีงบประมาณอื่นเนี่ยก็ให้ใช้ข้อมูลณสิ้นสุดวันที่31มีนาคมนั่นแปลว่าอาจจะเป็นรอบ3เดือนของหน่วยงานนั้นๆครับพี่แดน
อืม อืม เอาสถิติคนเข้าดูเว็บไซต์มาตอบได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่บริการ
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับไม่ใช่บริการครับสถิติการเข้าดูเว็บไซต์ที่ปรากฏบนหน้าเว็บไซต์ที่เราเข้าไปดูในแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับไม่สามารถนำมาตอบได้นะครับสิ่งสำคัญข้อนี้คือให้หน่วยงานกลับไปดูครับว่าเรามีภารกิจอะไรนะครับที่มีคนมาติดต่อไม่ว่าจะเป็นหน้าเคาน์เตอร์หรือทางออนไลน์หรือช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับสามารถสรุปเป็นสถิติแล้วก็เผยแพร่บนหน้าเว็บไซต์ได้ครับ
ครับ ครับ